สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แส
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
งมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับคุณนุชครับ
มีไข่ค่ะวันนี้ ไข่ไก่สดๆค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีผงชูรสค่ะ
ผงชูรส
แล้วก็ที่สำคัญนี่ค่ะ
ต้องอะไรครับ
กะปิค่ะ
กะปิ แล้วก็
และ น้ำปลา
น้ำปลา
ตาอะไรคะ
ตาอะไรก็ได้ครับใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีหัวเชื้อด้วยนะครับจะทำให้เขาติดไวนะเป็นไวด้วยโอเคครับส่วนผสมเลยครับคุณนุช
ชื่อจุลินทรีย์ อ่ะตอกไข่ ไข่สี่ฟองนะคะ ไข่สี่ฟอง แล้วก็เดี๋ยวคนก่อนนะคะคนก่อน
ผงชูรส
แล้วก็ผงชูรส4ช้อนเนาะ
4ช้อนครับ1ต่อ 1นะครับ1ฟอง1ช้อน4ฟอง
1 2
4ช้อน
ไว้
อันนี้ก็คือ
3
เราจะไปหมักนะครับจะทำให้เกิดเป็นอาหารที่จะนำไปเลี้ยงจุลินทรีย์นั่นเองครับ
4ช้อนโต๊ะนะคะ
4ช้อนโต๊ะครับเรียบร้อย
คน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 ก่อนโคเลโคเลก่อนนะคะ
คนๆครับ เรียบร้อยครับต่อไป
โคเลเสร็จแล้วก็เป็น
ครับ
กะปิของเรานะคะกะปิแกงที่บ้านค่ะ
กะปิ
ถ้าใครมีกะปิไม่ใช้แล้วก็ได้เนาะ
ขอบคุณนะครับ ใช้ได้เลย
เดี๋ยวนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนพวกของหมักของดองเหมือนกันครับ
อันนี้สี่ไหม สี่ไหม
4เหมือนกันครับ 1นะครับ2
1 แล้วก็
2
2เอาหมดไหม
หมดเลย3 4 4พอครับตามสูตรเลยครับ
3 4พอเนาะ 4โอเค
เราก็คนให้เข้ากัน
ต่อไป นะคะ เนาะ
ครับ เพราะว่าจุลินทรีย์เขาชอบ
ค่ะ ต่อไปเป็น
น้ำปลาเลยครับ
4ช้อน
ครับ
2ต่อไปถึงขั้นตอนที่เรารอคอยแล้วค่ะ
โอเคครับจะเป็นขั้นตอน
ก็คือขั้นตอน
การ
หยอด
หยอดลงไปในน้ำนะครับก่อนอื่นนะครับน้ำที่เราได้มานี้ก็คือน้ำที่ เป็นน้ำคลองก็ได้เนาะนะครับหรือว่าเป็นน้ำประปาที่ต้องทิ้งไว้นะครับประมาณสัก
ค่ะ
5-7 วันเลยนะครับ
ใช่
เพื่อให้คลอรีนต่างๆเขาสลายไปให้หมดนะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในนี้ นะครับเขาจะได้กินอาหารอันนี้คืออาหารนะครับอาหาร
อาหารของจุลินทรีย์
จุลินทรีย์ซึ่งจุลินทรีย์มาจากไหนครับจุลินทรีย์อยู่ในน้ำนี่ครับ
อ๋อค่ะ
พอเขาได้อาหารเขาก็จะมีการเจริญเติบโตนะครับเราก็ จะได้เอาไปใช้รดต้นไม้ของเราซึ่งเขามีสารหรือว่ามีธาตุอาหารหลักที่จะไปในการย่อยสลายเอาละครับคุณนุชครับ
จัดการ
อันนี้ก็ประมาณ3ขวด
3ขวดเหรอคะ
1ขวดต่อ
1ฝา1ช้อน
1ช้อนครับเอาเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไป
ทำอะไรดีคะคุณเอก
ก็ หัวเชื้อแล้วครับ ถ้าอยากให้เขาติดไวเจริญเติบโตไวจุลินทรีย์ก็ต้องมีหัวเชื้อช่วยในการต่อยอด
อันนี้หัวเชื้อเก่าที่เรามีกี่เดือนคะเนี่ย
โอ้อันนี้นานมากแล้วครับเราทำประมาณตั้งแต่เดือนเมษาเนาะ
นะคะ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาโอ้โห
6 เดือนไหม ประมาณ6เดือนนะครับแต่ถ้าบางคนบอกเอ๊ะถ้าไม่มีหัวเชื้อทำยังไงก็
6 เดือน
ทำเพียวๆนี่เลยแต่การติดที่จะเป็นสีแดงแบบนี้จุลินทรีย์เจริญเติบโตนานไหมนานเพราะนั้นเรามีตัวช่วยครับมีตัวช่วย
นาน นานค่ะ โอเค ถ้าใครไม่มีก็ทำยังไงคะเนี่ย
ก็
ซื้อได้ไหม
ซื้อได้เห็นเป็นบางที่เขามีขาย
อ๋อขวดละ20 บาทนะ
20 บาทเองครับ
เห็นตามร้านขายการเกษตรอะค่ะ 20 บาทนะคะ
การเกษตรครับ นี่ครับแล้วก็ใส่มีมากใส่มาก จะได้เป็นไว
มี ดีกว่าไม่มีนะ
ใช่ครับ
เนาะมันจะเร็วค่ะ
เร็วครับ
ได้นะ เขย่าแล้วก็วางไว้ตากแดด
ตากแดดไว้ครับ1เดือนแล้วก็ทุกๆวันนะครับถ้าเรามาสวนก็หมุนฝานะครับขยายให้อากาศเขาเข้าไปแล้วก็จะมี
อ๋อ ต้องมีการหมุนฝาด้วยนะคะ
ครับเหมือนเป็นการ
แก๊ส
ไม่ให้เกิดแก๊สนะครับ
ถ้าไม่หมุนฝา เป็นแก๊ส
มันอาจจะเป็นแก๊ส
เขย่าก่อน เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็วางค่ะ เย้เสร็จแล้วขวดสุดท้ายค่ะ ขวดสุดท้ายแล้ว วางเลย ตากแดดอย่างนี้นะคะ ตากแดดไว้เลยค่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ